สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ หลังจากโควิดมารอบ2รอบ3รอบ4อันนี้ก็ถือว่ารอบ4ที่พี่น้องนะครับ การทำมาหากินของพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับบ่ว่าจะเป็น ศิลปินบ่ว่าจะเป็นพี่น้องหลายท่านหลายคนร้านอาหารนักดนตรีนะครับมีปัญหาเบิดหมอลองหมอลำนะครับ หมู่จักที่เฮ็ดหยังครับพี่น้องครับก็เลย มีความคิดว่าสิอยากเฮ็ด กระชังนะครับกระชังแบบ ราคาประหยัดประหยัดจังหน่อย นะครับสำหรับกระชังผมนี่ก็คือเอาท่อ PVC ท่อ PVC มาต่อกันให้เป็นกระชังนะครับสำหรับเลี้ยงกุ้งผมสิเลี้ยงกุ้งลองเบิ่งนะครับเพราะว่า กุ้งใน หนองของหมู่บ้านเนี่ย มันหลายนะครับหลายแต่ว่า มันยังเป็นกุ้งน้อยอยู่ นะครับ กุ้งในหนองของหมู่บ้านนี่ก็ยังถือว่าเป็นกุ้งน้อยๆอยู่แต่ว่าผมสิเอามาอนุบาลใส่กระชังไว้ก่อนนะครับแล้วก็เลี้ยงให้อาหารไว้ ให้มันใหญ่ขึ้นจังสิเอามากินนะครับ <laughs> ไปเบิ่งกระชังแบบประหยัดของผมนะครับ อีสานคึดฮอดช่วงนี้ไม่ได้แล่นออกวาวพี่น้องนะครับหาอยู่หากินซะก่อนนะครับอุปกรณ์นะครับเป็นท่อ PVC ที่ผม ไปหาเลือกซื้อมานะครับหา PVC เป็นท่อ1 นิ้วนะครับที่จริงอยากได้ท่อ นิ้วเครื่องแหละครับแต่ว่ามันข้อต่อมันมีปัญหามันบ่มีนะครับ สำหรับข้อต่อของผมนะครับ มันข้อต่อหมายถึงว่า สี่ทางนะครับสี่ทางฉากนะครับนี่ตัวนี้ พี่น้องสังเกตดีๆ นะครับสี่ทางฉาก ข้างล่างกับสี่ทางฉากคือกันนะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับ ทางเทือเป็นหกหุนนี่พี่น้องนะครับแต่ว่า หมองนี้มันที่เป็นท่อนิ้วเครื่อง นะครับก็ที่ใหญ่จังหน่อย ไปหั่นครับพี่น้องครับ กระตัดตาม กระชังนะครับจะไปเสือหลายกระชังนะกระชังลังอันมากมาบ่มาตรฐานนะครับ ผมเฮ็ดละมดบ่ตรงเบี้ยวไปลางงางลิงยิงอยู่ นะครับ ว่า2 เมตร 50คูณ3 เมตรมันก็บ่แม่นซะ นะครับ เขาต้องเฮ็ดตารางขึ้นมาซะก่อนนะครับเฮ็ดขึ้นมาจังซี่ซะก่อน เดี๋ยวจัง มัดผ้าใส่นะครับผมสิเฮ็ดเป็นกระชังแฝดนะครับกระชังแฝดเพราะว่าจะบ่ได้เปลือง เนื้อที่บ่ได้เปลือง ท่อ PVC หลายนะครับ ไปเบิ่งนะครับกระชังแฝดของผมที่เป็นจังไดกระชังเดียวที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ กระชังเดียวลอยน้ำนะครับซึ่งผมใส่วัสดุ อุปกรณ์ที่หาได้ใน เฮือนในซ่านเฮานี่แหละนะครับเป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับ ขวดน้ำพลาสติก ขวดน้ำกินนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่กระชังเดียวที่ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับกระชังเดียวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็เอาขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เขาได้มาเนี่ย นะครับมาผูกตามนี่แหละ ตามขางกระชังนี่แหละให้มันลอยขึ้นว่าง่ายเดี๋ยวไป นะครับเพราะว่าถ้าท่อ PVC มันน้อยอยู่มันก็สิบ่อันนี้ปานใดนะครับ รัดใส่รัดด้วย cable tie นะครับ cable tie นะครับมาจังซี่นะครับผูกมาจังซี่ ผูกมาจังซี่นะครับ นี่หนองน้ำสาธารณะนะครับ ก็จะเอาลงหนองนี่ละ นะครับลงหนองนี่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นกระชังแฝดนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ้ง นี่กระชังแฝดแล้วสิลงน้ำโบราณให้พี่น้องเบิ้งน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นกระชังแฝดนะครับเป็นสองห้องนะครับสองห้อง เพราะเป็นสองห้องเมืองพ้นนี่พี่น้องนะครับสองห้องเมืองพ้นบ้านไผ่บ่แม่นเด้ นะครับเป็นสองห้อง แล้วก็เฮาก็จะเอา วุ่น ขวดน้ำเปล่านะครับมาปลูกเพื่อจะท่วงให้มันเป็นทุนนะครับ เดี๋ยวมาปลูกขวดน้ำเปล่ากันครับ ห้องที่สองที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ห้องที่สอง แล้วก็ใส่ขวดน้ำที่เฮาเหลือใส่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทุนนะครับเป็นทุน ขวดน้ำที่เหลือใช้นะครับขวดน้ำที่เหลือใช้นะครับมามัดไว้ เพื่อที่เป็นทุนนะครับให้ มันคอยพยุง ไอ้ นี่เฮา ใส่ cable tie นะครับ ตัวรัด ผมจะเลี้ยงลองเลี้ยงกุ้งเบิ้งนะครับกุ้งจะได้จากหนองนี่แหละครับแต่ว่า มันโตว่าท่านใหญ่เฮาก็สิเอามา อนุบาลซะก่อน ให้มันโตใหญ่ก่อนก็สิจับกิน เลี้ยงเพื่อกินน้ำนะครับ แต่หลายก็ไปฝากพี่น้องพร้อม นะครับ ใส่ cable tie วัดรัดนะครับมันจะอยู่ดี cable tie นะครับตัวใหญ่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเฮาว่าท่านมั่นใจว่าทุนเฮา สิสามารถพยุง อันกระชังเฮาได้บ่นะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาขวดน้ำ ที่เป็นถังซอสถังหยังน่ะมาผูก นะครับตามมุมนี่ เพื่อที่เป็นแรงอีกแรงหนึ่ง สำหรับยุ่งกระชังนะครับที่ไปยุ่งกระชังมัน มีแรง ขึ้นมาอีกนะครับ ผมสิมัดข้างๆกันสี่โตกับพ่อนะครับ2 4 6 7ด้านข้าง7นี่ก็7 4ช่องน้อยนี่4นะครับ หลังจากมัดขวดน้ำแล้วผมก็สิเอา ขวดซอสมาใส่อีกนะครับเพื่อที่เป็นซอยพยุงกระชังให้เฮาขึ้นมานะครับเดี๋ยว เสร็จแล้ว เสียวลง เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับเดี๋ยวผมติดตั้งให้พี่น้องเบิ้งเรียบร้อยซะก่อน เรียบร้อยแล้วก็จังเอาลงพร้อมกันครับนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับกระชังนะครับกระชังกุ้ง นะครับสิเอาลงไปลอยน้ำเบิ้งพี่น้องมันสิลอยให้ผมบ่จากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ชูชีพกันไว้เพราะว่าน้ำมันลึกนะครับน้ำลึกจังน้อย เอาลงผู้เดียวนี่แหละ บ่มีผู้ใดเอาลงซอย เบิ่งเรือนะครับที่เขาปล่อยเรือเนี่ย ลงน้ำครับพี่น้องครับ ลงน้ำครับ เอา ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ ลงมาแล้วฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งท่านลงอยู่ ผมไม่ได้ใส่กาวนะครับเพราะว่าอย่างก็ว่า เขาได้แก้ไข เพื่อจะได้แก้ไขนะครับ ลงไปนะครับลงไปแล้ว ปาดลอยกระทงเดี๋ยววะ ลอยมาเลยครับ ลอยลงเลย ลอยน้ำองลงเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ใส่ ชูชีพไว้นะครับป้องกันไว้ เพราะน้ำลึกนะครับน้ำลึก ลอยแล้วนะครับลอยแล้ว <laughs> ก็โอเคเลยครับพี่น้องครับ ได้การครับ ขวดน้ำจะถิ่มนะพี่น้องเด้อ ถือว่าโอเคอยู่เลย นะครับ ทั้งอันนี้ก็ไว้ข้างนอก มันก็จะช่วยพยุง อีกแห้งหนึ่งนะครับ ไปแล้ว นี่ครับแนวดักกุ้งผมนะครับ แนวดักกุ้งตามธรรมชาติแต่ว่า ดักแล้วมันโตมาใหญ่ โตมาใหญ่ฮะเอามาขังไว้นี่นี่ ขังไว้นี่นี่ก็แล้วก็ยัง ให้มันใหญ่แล้วจังเอาไปกิน เอาขึ้นก่อน ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับกระชังที่ผมเฮ็ดไว้นะครับกระชังสำหรับใส่กุ้ง นะครับผมติดสปริงเกอร์ให้เพื่อ ให้มีน้ำวนนะครับให้กุ้งมันเลย ใกล้ความเกลียดนะครับลอยในหนองนะครับหนองน้ำสาธารณะนะครับ สามารถที่ลอยได้เลยนะครับเวลาฝนตกหรือน้ำขึ้นมาจะน้อย มันก็จะขึ้นตามน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับกระชัง ที่ผมเฮ็ด เพื่ออนุบาลกุ้งนะครับ กุ้งก็มาจากหนองนี่แหละครับหนองที่ผมเอากระชังลงนี่แหละนะครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ที่สังเกตเห็น ตุ่มใส่กุ้งอ้อมหนองเลยครับพี่น้อง เต็มหนองเลยนะครับได้ขึ้นมาซึ่งมันเป็นกุ้งตัวน้อยนะครับกระชังที่ผมเป็นเห็ดกระชังลอยนะครับกระชังลอยใส่ขวดน้ำนะครับขวดน้ำ แล้วก็ จะร่อนพวกซอสพวกอย่างนี้ครับเอามาทวงไว้นะครับ เพื่อให้มันลอยนะครับถ้ารวมกระชังแล้วก็คือกระชัง ช่องละ300นะครับ300นะครับช่องหนึ่ง2 คูณ 3 เมตรนะครับ2 คูณ 3 เมตรนะครับ กระชังนะครับ กระชังละ300เขาซื้อสำเร็จมาเลยพี่น้องนะครับแล้วก็วัดขนาดแล้วก็เฮ็ดตามที่ผมบอกพี่น้องนะครับ จะได้ง่ายขึ้นเขาสามารถเลี้ยงสัตว์อื่นได้ครับเพราะว่าจะเป็นปลาเป็น หอยเป็นหยังสามารถเลี้ยงได้เด้อพี่น้องแล้วครับภารกิจนะครับการ ทำกระชังนะครับเพื่อเป็นบ่ออนุบาลกุ้งสำหรับกุ้งที่เขาใส่มาแล้วมันตัวน้อย นะครับมาใส่ในบ่อไว้เรียบร้อย แล้วก็มันใหญ่แล้วจังไปจับกิน นะครับกระชังผมก็ให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆนะครับพี่น้องสนใจหรือ มีข้อสอบถามหยังคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ สื่อสารให้พี่น้องนะครับตอบคำถามให้พี่น้องนำนะครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอีสานคึดฮอดครับสวัสดีครับ